สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกคนพี่น้อง <laughs> สบายดี FC ทุกท่าน อยู่ไทย อยู่ลาว อยู่ต่างประเทศก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ เบิดสุผู้สุคน ลุงป้าอาวอาพ่อแม่ เบิดสุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชม มาเฮือนยายแปคือเก่าพี่น้อง คือเก่า สบายดีสี
สบายดีป่ะลุง
สี สบายดี เผื่อมันสิลุกได้ ตาเขาน่ะบ่ได้แนมมึงได้กล้องนะ พี่น้องเอ้ย เขาแนมมึงอย่างอื่นพวก ถูกลืมมันแข็ง ขอเสียงปลุก <laughs> อ่ะ
ขอบใจเด้อ
ขอบใจม่วนๆ ติ ขอบใจเด้อเอ้ยซุย
ขอบใจเด้อซุย
ซื้อมาให้กิน
ซื้อมาให้กิน
ให้อีซีเอาแข้วถากนำแหน่จักก้อน
บอกอยากกินซีนะ
เออ ให้มันเลือกเอา เข้าไปใส่เบอร์ 4
ไอ้การไปกรุงเทพ
ฮะ
ไอ้การลงมือบ้าน
เดี๋ยวไปกรุงเทพฯ บ่ดี
โอ้ย ไปกูก็ว่า
เงียเงิบเด้ ฮะ ตกบ่ละชู สองสาม อีเตี้ยแหนเด้อชู มา มาแม่
ไปแม่ ไปลากเอาเด้อ
ไป แล้วมันก็ลง
ไป
อีซีป่งคนพี่น้อง มึงดูผู้ คนแถวเสือมีแต่คน
เอาดำให้อีเตี้ย
คนมา
แป๊บ แป๊บเป็ดก็เงียเงือบไปใส่นี่ แป๊บเกิบก็เงียเงือบไปใส่
เอาข้ามาแม่
บ่สิ
ไป ไปเอา
เงียก็แป๊ไปใส่
เงียเราเขาใน
แปะเงียงเด้
หาขี้ซี
แปะน่ะเขาใน เขาเป็นหยังน่ะ
น้ำมันเย็น
ผูกคอตาย มึงก็นั่งหันหลังไว้ ผูกก็หันหน้ามาทางกล้องกู มึงบ่สิมานั่งหันหลังสิพี่น้องได้ อุ้ย คันแม่น FC อยู่นอก หรือกูย่านพันตีนอยู่ยันมึง ถึมทำ ถึมทำ
ยันไหม
อ้าว กูหมายถึง FC
กูยันกู
คันเขาเจ้าอะนั่งนำกูนี่เขาอยากกูยันมึงอยู่ นั่งยันให้มึงหันหน้าให้มาใส่ เอามาบัดนี้หมากสาลีแปน ตัดสิเบิดละ
เปลี่ยนไปเนาะ เปลี่ยน
ดิ้นคือปาก
มันหัวดี มันจะได้อันใหม่ แซ่บอยู่ซูแบบนี้ ฮะ
ฮะ
มันเป็นไง
อ้าว มันแซ่บ มันบ่แซ่บ มันคือกินแท้นะ
มันหวานแฮงว่ะ มันเป็นรสอันนั้นนี่นะ
มากๆ มันบ่
ที่เขายังเลย
กูจะไปได้สแต็กเขาเลย
ให้รสไอ้มุน
นะ
บ่ได้กินเลย
รสของบ่หรอก
มันบ่อยาก
รสนี้รสกล้วย กล้วยอันนี้ดิ เดี๋ยวหมกสม
มึงกินข้าวกับหยังจ้ะ
เขียด
เขียดน้อย เป็นยังเขียดน้อยอยู่คืนนี่
ยังก็บ่ได้ มาพูดนี่ก็เฮ้ยเอ้ยเขามาถามซื้อแซวมาปวดข้าวมึงน่ะ
น่านเห็นบ่คันซุยซื้อแล้วเป็นน่ะโลดแซ่บเห็นบ่
ใช่กระช่อง มาถามบ่ได้เด้
เขาจะแซ่บเหนียวหวานพี่น้องหาประกัน ฉันปลูกบ่
แม่ว่ากูบ่ปลูกแล้วตัวแหละ
หึ
ตัวเหลืองนี่แล้วว่าปีหน้ากูบ่ปลูกแล้วว่าตัวเหลือง กูปลูกตัวขาวเลยแล้ว
แม่น ปลูกตัวเหลืองน่ะอย่าคิดผิดแล้ว อีกอย่างบ่งกับเขาอีกฮะ มันซ่าเด้คันปานนี้มันได้เก็บแหละเพื่อสิแก่มาบ่งก็สิกินอีก เออ ตัดสินใจได้เลยเด้อมื้อสิไปคั่วหอยนะวันเสาร์
มื้อเช้า หัวก็ซ้ำเหมือนมันคือเก่ามันแล้วมาเดี๋ยวมันที่ไหนจะค่ำ
มื้อนี้วันพุธมื้ออื่นก็วันพฤหัสมื้อฮื้อก็วันศุกร์มื้อหนึ่งก็ไป
เออ
แม่แล้วอ่ะ
ก็เมื่อวันเสาร์
ให้ไปอะนะ
ไปไส
ไอ้บุญ
บุญไสน่ะ
คุณสมบัติ
มื้อได้น่ะ
คลิปยังอีก เข้า
โอ้
มือ
โอ้ย พาไปให้บอกพวกแกก็เอาไปขายมันเรื่องว่ะ อันพวกบอกแกกูไม่ได้ไปแล้วว่ะ ถ้าเราไม่ได้ไปแล้วให้ทุกกูไปขาย ยากน้ำพอดี
ยากนะไผ
นี่
เราบุกอีไปหา
อีอยู่เฮือน
คือบ่มา
มันจากอายมึงตามันบาดมันไปแล่นส้นต่อส้นตะนางต่อ มาหาตาผีบาดผีหูก็จะไปแต่หู ตามนากระเซ้าไข่โอ้ตายตาย
<laughs> ได้ เฮิงแล้ว
เสียมือขึ้นหลังเอาเงี่ยงหย่างไปบ่นี่
อืมอืม
แป้น่ะเขาป้าบ่แยกให้หมดบ่
อืม
คนใหม่
อืมบักห่านี่
พวกมันน่ะลงมาบ้าน
บักห่านี่เจ็บขา
เขาก็ไปของข้ามนะ
ลงมายังนะมาเล่น ตามเคย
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 ง่ายกะ แรกๆยังคุมผัวอยู่เทิงงานค่ะ คนมาคนมา
คนหยัง
<laughs> กระดิ่งงัวกระดิ่งควายคนมาให้อัน ให้งัวได้แคนให้งัวนะโอ้ย ปู่เสียแต่คนมาคนมา ปู่ดาวบ่หายบ่โอ้ยฮอนแนวจะไปบอกเขามันว่า เด้แต่งัวเธอก็แม่นได้นะมันออกมาขึ้นมาแคนน่ะ
กินหมา
ลงไว้ข้าวก็แม่นได้นะ
อืมกว่า
เอามาแขน
อืม
แต่อย่างงี้เชี่ยมันกระดิ่ง แปเอ้ยแป
อืม
แปเอ้ย คิดฮอดเด้
มันจะไปทำมื้อเช้าโอ้
FC ก็คิดฮอดอ้าวบ่ไปเห็นได้สั่งมึงสิไปไสสั่ง
อยากไป
อยากไปแล้ว
นะ เอออยากให้มันนอนมัน
<coughs> ขับรถไถได้รถไถไป
เออ
อืม
นำ
รถไถไป
เอารถไถไปมันหลายคน
ไปเนี่ย
ยายคูณ
ทำไมคือเก่าเป็น
บักอี้บักหม่ำมึงยายแป
อืม อืม
ให้ไปยังไงครับรถไถ
อืม
กูกับใจน่ะสิเขียนรถจักรอย่ามันมาคำเลยใจมันสิบ่ทันเกลือหมู
อืม แม่น
เออรถไถมันซ่า
ถ้า ถ้าไทยไป
อืม
เออ สู้ๆนะขี่รถไถกูกับ
เออ
พวกกูน่ะขี่รถจักรน้ำหนาน้ำทาง
อืม
มาค้ามาได้กูสิมาก่อนมันจังสิไว้กูบ่มีเวียกหลายกูสู้
อืม
ใจมันเผาน้ำหมู
อืม น้ำหอนนั่นแห้งเป๊กแล้ว
อืม
ว่าน่าจะโอเคท่า
เฮ้ย เดือนห้าเดือนหกเดือนห้าเดือนนั้นสี่เดือนห้ามันบ่นมันจะตายผู้บ่หมู
รถน้ำมาเว้น เหี่ยงไปหาทางใดเนาะ ไปแต่เช้าพวกเหี่ยงนะ
นี่คุณก็ไปวะ
ให้คุยก่อนสิไปอยู่ เดี๋ยวไปคั่วห้องให้เราก็ดิ
ไปมันก็ม่วนแล้วไปก็ได้ ทอดลงหันนั่นดิ
ม่วนแล้วเว้ยใส่พลอยกี่ทื่อแฮไปนั่งไปตึกปลาปีงกินซูแทนน่ะดังไผ่
ถือเกลือไปความเฮ้ย
อุ้ยขบสูเลย
ถ้าสิไป
ไปแต่เช้าเฮ้ย7-8 โมงมันฮอดพุ่นมาจากม่วนเผื่อเฮาคั่วแต่เช้าฮอดเพลน่ะก็หลายเติบแล้ว
เออ
นัดกันไปคั่วหอยพี่น้องเอ้ย
รถจักรรถไทยเด้
รถไถก็ขี่ไปนำบักหม่ำกันลง รถจอดคุ้งน้องเลย
จะไปยากมาได้ดอกเฮ้ย
ไผสิมาโจม
อืม
<laughs>
ยากก็ยากน้ำรถจักรนั่นแล้ว
เออพระเจ้าก็ไม่เอาคันเดียวกูขี่ลงไปเลย ขี่ลงไปเลยคันเดียวบ่เป็นหยังดอก
รถจักรน่ะบ่ได้ยาก ยากก็แนวเดียวรถไถนั่น เดี๋ยวแต่เขาเอาน้ำมันบ่เท่านั้น
โอ้ย ก็บ่เอาดอก
เอาพื้นว่ะ
อืม
ไปบินาประเด็นคนไป ขอบคุณเลย
เอาไว้ให้เฮ้ยแม่กินเอาจะมา
อืม
เราอย่าไปของเขา
ไม่ใช่เรื่องเขาอะไรนี่
มันก็บินแบบคมัม
เลิกว่ากูแต่งกูบอกเฮ้ย
มันฮะ
บอกนะพุ่นน่ะพุ่นลบเสิร์ฟอยู่น่ะ
อืมไม่ออกจะทางนั้น
เคี้ยวกุ้มอยู่
อือหือ หงองเพื่อแฮกกิมโก
มันบ่ออกเลย ห้องเอียนห้องร้านไผ่มัน
อีซีมันเป็นหมาแล้วมึงบ่จักบ่ หมาสีมึงเบิ่งในคนเต็มมันโป่งคนน่ะหั่น
แล้วกันนำ
หมา <laughs> มากันนำ
มาหมอนำ
<laughs> อืม
คือไปนั่งมาแต่เช้ากูห้องกูมาขึ้นเอาน้ำนะกู กินข้าวแล้วกูเอามาขึ้นมาเด็ดเด็ด ใส่ไผ่โคมเด็ดมัน
ฮะตื่นมาจ้ามา
แล้วก็ขึ้นไปนั่งเอาเมื่อเช้านี่
<coughs> นี่เด้อตื่นมาจ้ามาเอามากูสิ
บ่มีบัตรเลยเมื่อวานกูอาบเมื่อนี้กูอาบใช่ไหม
หาย
บ่มีแล้ว
แม่ว่าหามึงหาอย่าง หามา
ไปแม่มาไปถูกได้มึงว่า
ไปมามั่วไปไหนไว้
หา ไปมันมากินน้ำนอง
มันเคยกินน้ำกอกมันบ่กินได้
มากินน้ำ
โอ้ย แปรเป็ดเข้าป่า
รู้ตามมึงว่า
ชีวิตประจำวันเฮ็ดทำทุกวันแต่ไม่รวย
ไม่ ทำบ่รวยก็ มีแต่กินได้แต่กินเฮ้ย
แน่แต่กินกินกับบางเถื่อก็ยังจนบ่อยากกุ้ม บาดสิตุยมาจนตาเสียกตาดูนเงินสิปัวกันก็บ่มี หากทำทุกวัน
เฮ้ยมึงมีลูกเล่นกินอยู่
มีอยู่เฮ้ย
มันบ่มีที่เอาไม่ต้องขยะ
มีน้องกูก็ปลูกอยู่หน้าพุ <coughs>
นอกมือว่า ไอ้เชี่ยมึง
บักแหลปลูก
อ้อมแม่
ว้ายเป็นป่าอยู่ข้างห้องน้ำผู้สามสิกินบักเล่นนะรุ่นใดนับตั้งแต่พันธุ์ใหญ่ยันพันธุ์น้อย
ฮักกะเห็นอยู่นะ
เป็นป่าอยู่กูจนบ่อยากกูผู้บ่มักมักเล่นนี่ กูก็ไม่สะออนเลย
กินไป
หาแต่เช้ายันค่ำหาแต่ค่ำจนมืดพี่น้องเอ้ยครอบครัวยายแปร หากับพ่อจะพี่ พ่อจะพี่แห้งขับมากาขับหนี้สนี่ขับแลน ขายมากระโพดกระเบิดเกี้ยง อันนี้ย่อนชีน
ตุ้ม
ทั้งนี้แม่หนีลูกหนีพ่อ เซ็นใบเซ็นใบให้แม่มาจ่ายแล้วเนาะ
ฮะ
มึงหูปากหม่ำกูจะปังอย่าแปลคาเนี่ย
แม่ถ้าบอกเอามามา ยังไงวะ
มีหนีมีศีล ว่าพืชมาหนีนี่ก็หนีห้าวนี่ก็300นี่ก็แล้วเลยได้นี่บ่ได้เฮาเลยเนี่ย อีซียืมเฮามือบุญน่ะ ยายแปรยืมเฮา200เฮาบ่มีเฮาให้100ก็แล้วเลยอีก พี่น้องเอ้ย ได้เงินมาขายโพดมาเพราะว่าเบิดสะเพราะว่าแหน่ กินเส้นกินเส้น เงินบ่พอเซ็นไว้เซ็นไว้ เออ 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 เซ็นไว้เซ็นไว้ เดี๋ยวแม่มาจ่าย หลับตาหม่ำ หลับตา หลับตาไว้ หลับตา จุ๊บ อ้าย บักหม่ำจูบหมา บักหม่ำจูบหมา มา กูสิดมมัน อ้าย บักหม่ำดมดากหมา